สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหรอชมเลยนะผมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยเปิดตัวนะผมแลมพาร์ดนะผมกุนซือใหม่เซ็นสองปีครึ่งนะครับ รอติดตามผลงานครับผมสำหรับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเปิดตัวเป็นกุนซือใหม่ของเอเวอร์ตันครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเซ็นสัญญากันเป็นเวลาสองปีครึ่ง อดีตกองกลางว่างงานครับนับตั้งแต่ที่โดนเชลซีเนี่ยปลดออกจากตำแหน่งในเดือนมกราคมนะผมปีที่แล้วและผ่านการโยงเป็นข่าวกับหลายสโมสรครับในแดนผู้ดีมานับตั้งแต่นั้นนะครับผม เอเวอร์ตันเนี่ยต้องการกุนซือใหม่ครับหลังปลดลาฟาเบนิเตสนะผมออกจากตำแหน่งไปนะผมและทีแรกพวกเขาเนี่ยเกือบจะได้ตัววิกตอร์นะผมเปเรรามาคุมทีม ถึงอย่างนั้นนะผมเสียงต่อต้านจากแฟนบอลครับทำให้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยทบทวนใหม่และสุดท้ายครับแลมพาร์ดเนี่ยทำให้บอร์ดบริหารประทับใจในการให้สัมภาษณ์งานรอบสองนะผมจึงแต่งตั้งเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในรั้วกูดิสันปาร์คนะครับ เป็นเกียรติมากครับผมที่ได้มาเป็นตัวแทนและคุมสโมสรที่ใหญ่โตและมีสิ่งที่สืบทอดกันมายาวนานแบบเอเวอร์ตันนะผมแลมพาร์ดกล่าวนะครับ ผมกระหายกับการเริ่มต้นเป็นอย่างมากครับผมรู้สึกได้ถึง passion และความทะเยอทะยานหลังได้คุยกับเจ้าของทีมนะผมประธานสโมสรและบอร์ดบริหารผมหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความทะเยอทะยานของผมและผมอยากจะทุ่มเทเพื่อให้มันกลายเป็นจริงขนาดไหนกันเชียวนะครับผม คุณรู้ถึงนะ passion ที่แฟนบอลเอเวอร์ตันเนี่ยมีต่อสโมสรนั่นจะเป็นเรื่องสำคัญมากครับทีมต้องการสิ่งเหล่านั้นเพราะระดับของการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกและอันดับในตารางของเราเวลานี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนเป็นกันนะผมแลกเปลี่ยนกันนะผมผมคิดว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นสโมสรที่ไม่เหมือนใครซึ่งคุณเข้าใจได้ว่าแฟนบอลอยากเห็นอะไรนะผมอันดับแรกเลยพวกเขาเนี่ยอยากเห็นความใจสู้และความมุ่งมั่นนะผมนั่นจะต้องเป็นทัดฐานนะผมของเราอยู่เสมอ ข้อความแรกครับผมถึงนักเตะนะคือเราต้องร่วมมือกันนะผมและพยายามทำหน้าที่ของเราและผมเนี่ยรู้ว่าแฟนบอลเนี่ยจะคอยเป็นกำลังใจให้กับเรา แลมพาร์ดครับผมจะได้ลูกมือมากความสามารถครับมาช่วยเหลือกับเขาในการคุมทีมครั้งนี้นะผมประกอบด้วยโจเอ็ดเวิร์ดนะผมผู้ช่วยโค้ชพอลคลีเมนนะผมโค้ชทีมชุดใหญ่และคริสโจนะผมโค้ชทีมชุดใหญ่นะผมควบคุมตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสมรรถภาพ งานแรกของแลมพาร์ดเนี่ยคือการพาเอเวอร์ตันนะผมลงสนามพบกับเบรนท์ฟอร์ดผึ้งน้อยนะฮะในเกม เอฟ เอ คัพครับรอบที่สี่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ แลมพาร์ดเนี่ยเริ่มต้นเส้นทางครับผมสายกุนซือกุนซือนะผมกับดาร์บี้นะผมในปีสองพันสิบแปดและพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับผมของศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้นได้นะครับ ฤดูกาลถัดมาครับผมเขาได้กลับไปคุมทีมเชลซีนะผมสโมสรเก่าของเขาและมีส่วนช่วยผลักดันดาวรุ่งหลายคนพร้อมกับพาทีมจบอันดับที่สี่ในพรีเมียร์ลีกและเข้าชิง เอฟ เอ คัพในฤดูกาลแรกที่คุมนะโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอ้โหเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับแฟนเอเวอร์ตันมากๆครับที่แลมพาร์ดมาคุมในตอนนี้นะครับต้องติดตามเส้นทางของเขาจริงๆครับว่าจะคุมเอเวอร์ตันเป็นยังไงนะผมโอ้โหอาจจะเริ่มเส้นทางได้ดีก็ได้นะครับขอบคุณทุกผมที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ